ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 ข้าพเจ้า นายพัฒนพงษ์ ทักษะวิเรขพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแข้เจริญราษฎร์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ประเภท สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน นักเรียนจำนวน 150 คน ข้าพเจ้าขอแสดงเจตจำนงในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ซึ่งเป็นตำแหน่งและวิทยฐานะที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันกับผู้บังคับบัญชาไว้ดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้ทำการสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยครูร้อยละ 85 มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูร้อยละร้อยได้รับการนิเทศการศึกษา และนำผลการนิเทศไปพัฒนา หรือปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารการจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา 4 ฝ่าย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยที่ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาตามความสนใจ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และมีความสุขกับการเรียน มีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ตลอดจนผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน ทางโรงเรียนได้มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียน เพื่อเห็นถึงสภาพจริง และมีการช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเหมาะสม สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างทั่วถึง อีกทั้งได้มีการออกติดตามนักเรียนที่มีปัญหาการขาดเรียน เพื่อสอบถามถึงปัญหาและให้ความช่วยเหลือ พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาดังกล่าว ให้นักเรียนได้กลับเข้าสู่การศึกษาอีกครั้ง ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามที่หลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ โครงการ และกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงตามความต้องการและความสนใจ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายสถานศึกษา และองค์กรภายนอกสถานศึกษา ซึ่งทางโรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการจัดระบบให้บริการผู้เรียนในสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายต่างๆ ซึ่งได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากองค์กรภายนอกไม่น้อยกว่า 3 โครงการต่อปี 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัดและองค์กรภายนอก และได้นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การจัดระบบการบริหารสถานศึกษา ให้มีระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ โรงเรียนมีการศึกษาสภาพปัจจุบันของสังคมที่เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นภายในสถานศึกษา และสภาพที่ไม่พึงประสงค์กับทั้งครูและผู้เรียน เพราะนอกจากจะทำให้สถานศึกษาปลอดภัย ครูและนักเรียนอยู่อย่างมีความสุขแล้ว ยังมีผลต่อการพัฒนาด้านอื่นๆ ทำให้โรงเรียนได้กำหนดมาตรการ แผนการรักษาความปลอดภัย แนวทางในการแก้ไข โดยเน้นการมีส่วนร่วมระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยทางโรงเรียนได้มีการตรวจเวรยามรักษาการทั้งกลางวันและกลางคืน มีการตรวจสอบไฟฟ้า อาคารสถานที่ในทุกๆวัน มีกล้องวงจรปิดตามอาคารเรียนต่างๆ คอยตรวจสอบการเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างสม่ำเสมออีกด้วย ทำให้โรงเรียน ครู และนักเรียนมีความปลอดภัยมากขึ้น